วันนี้เรามาอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy Pizza Party นะครับ เอ้ยเข้าได้เอ้ยเข้าไม่ทัน Hardcore Hard Mode ไม่เอา อ่าต้องรอเนี่ยต้องรอสิบคนก่อนดีกว่า มีอาชีพให้เลือกด้วยเหรอ ต้องเลเวลสองขึ้นไป เพื่อน สองคนสองคนสองคนสี่คนทางนี้แล้วกัน อืมเลือกด่านพิซซ่าหรือว่า Breach พิซซ่าเรียหรือ Breach งั้นเราพิซซ่า อย่า โดนจับก็พอ Close door Open door มีทั้งหมด เจ็ดคนตอนนี้ เปิดเสียงครับ วิ ซ่อนในตัวล็อกเกอร์ space กด space ออกมา เอ้ย เอ้ยน่าจะเปิดปิดนะเปิดปิดเล่นทำไม โอเคเอ้ย อ๋อตกใจเพื่อนตัวเอง โอ้หุ่น animatronic กระต่าย เอ่อวิ่งออกไปเก็บ พิซซ่ากล่องพิซซ่า กล่องพิซซ่า วิอะไรมาอะไรมาแล้วอะไรมาแล้ว หุ่นยนต์กระต่ายปิดประตูก่อนตู้ก่อน มัน มันน่าจะไปแล้วนะ U Y U ไว้ กดคลานได้ หรือว่านายนายต้องช่วยเหรอเป็นอะไร นายเป็นอะไรอ่ะ ช่วยยังไง หาพิซซ่าก่อน คลาน หาพิซซ่านี่เปิดปิดประตูประตูเหมือนกัน อุ้ย อ๋อโอเคโอเค ได้ละหนึ่งได้ละหนึ่งอัน ขาดอีกสิบอัน อ่าอ่าตรงนี้ตรงนี้มีท่อเนี่ย โอ้เพื่อนเรานี่หว่า แล้วก็ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็อีกหนึ่งอัน เอ้ยแล้วก็อีกหนึ่งอัน แล้วก็อีกหนึ่งอัน กลับไปก่อนดีกว่า กลับไปไม่ทันแล้วเอ้ยตามมาแล้ว เอ้ยเจออีกหนึ่งอันแต่ว่าไม่ทันแล้ว เอากลับก่อนกลับก่อน เพื่อนขอขอทางหน่อย วิ ทำไมเห็นเต็มเลยอะกล่องพิซซ่า รอคนอื่นเก็บให้แล้วกันนะ เอ๊ะ อะไรเกิดอะไรขึ้นต่อไป put pull emergency switch นี่เหรอ นี่คืออะไร โอเค รักษา ตัวอยู่ในห้องนี้ก่อนเลยป่ะ จำทางกลับไม่ได้เอาไงดี เพื่อนเอาไงดีเพื่อน นายจำทางกลับได้ไหม นี่นี่เงียบก่อนมันมีตัวอะไรออกมาอย่า ออกมา รอรอรอ โอเคไปแล้วไปแล้ว ทางกลับแล้วนี่ทางกลับโอเค เอา โอเคเหลือแค่เราสองคนงั้นเหรอ อุ้ยเอ้ยเอ้ย เอ๊ะ อ๋อแล้ว แล้วเพื่อนเมื่อกี้ใคร นั่นนั่นขอขอตามไปนะ โอเคอีกสามปุ่ม อืมใหญ่มากเลยไม่เจออีกแล้ว อีกสองปุ่มอีกสองปุ่มอีกสองปุ่ม กดละ งั้นรออย่างนี้ดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยประตูเปิดเอง เออ นี่คันโยกแล้ว แล้วไงต่อ survive รอดอยู่รอดให้ได้สามสิบวิ โอเคแค่นั้นเอง คอมพิวเสร็จแล้วอยู่รอดโอเค แค่แอบในล็อกเกอร์ใช่ไหม วิมันมาแล้ว โอเคไม่ไม่ไม่รู้โอเค ห้าวิ อ๋อ รอดแล้วชนะ เอ๊ยยังเอ๊ยยังไม่จบเหรอ easy easy ง่ายเหรอ ไม่น่าง่ายนะ ครับ บัสเตอร์ โอ้
How do you turn this on? Hello?
โอ้นายยินฉันไหม
Oh, okay. Hey, there
นายเก็บพิซซ่ามากันได้เหรอ
Uh, are you those pizzas?
ดีมากเลย
Uh, perfect. Okay. I'm just letting you know that the power
แค่จะบอกนายว่า power มันโดนตัดนะ
you probably
เอ่อฉะนั้นแล้ว
the lights are
ไฟมันก็
But don't worry though, they're
ปิด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
the building is kinda old, so the wires probably just
ตึกนี้มันเก่าแล้วฉะนั้นแล้วสายไฟมันก็เอ่อ
you're just gonna have to restart the power yourself. I'm sure
นายก็แค่ต้องไป restart พลัง
nothing too complicated.
เองนะ ฉันหวังนายฉันหวังในตัวนายนะ
All the generator.
คือให้หาสายแล้วก็ ให้หาสายแล้วก็ ให้หาสายแล้วก็เออ restart พลัง ซึ่งเป็นมุมมองที่หนึ่งไม่น่าจะดีเลยนะ อ๋อได้ ไม่ไม่แยกกันหรอกเราไม่แยกกันเราแยกกัน กลับไปประตูก่อนกลับปิดประตู ไม่มีอะไร ปิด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 โอเค ดูกล้องวงจรปิด อุ้ยอยู่ตรงโถงทางเดินตรงนั้นน่ะ ไม่มันยังอยู่ อีกสามอัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไร ของเพื่อนเรา ขาดอีกสามอันเจอละ อีกสองอันเพื่อนหาให้หน่อย ตายแล้ว โอเค วิตายแล้ว แอบล็อกเกอร์แอบล็อกเกอร์ โอเค แย่ละ แย่ละแย่แล้ว เรียนเร็วเรียนเร็วเรียนเร็ว นี่มันฉลาดด้วยหวะ ยี่ อีอี โอเคยอมแพ้ก็ได้ อ่า